อองลีเตือนซาร่าข่าวหน้ารอชนะก่อนแล้วค่อยคุยโวยังไม่สาย เธียร์รี่ อองลีตำนานทีมอาร์เซนอลออกโรงแนะนำโมฮัมเหม็ดซาร่าเกี่ยวกับการแสดงออกผ่านโซเชียลมีเดียหลังจากที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายปราชัยต่อเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดาวเตะชาวอียิปต์อกหักมาแล้วหนึ่งครั้งในรอบชิงกับราชันชุดขาวเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยที่เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บจนเล่นต่อไปไม่ได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกม ประกอบกับความผิดพลาดของลอริสคาริอุสนายประตูชาวเยอรมันที่ปัจจุบันหายหน้าหายตาไปเลยย้อนกลับไปก่อนที่จะถึงเกมรอบชิงณปารีสที่เพิ่งผ่านพ้นไปเนี่ยซาร่าได้ทวิตข้อความระบุว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับแมตช์ล้างตา ก่อนที่ในสนามทั้งเขาและเพื่อนร่วมทีมจะไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสที่ไหลมาเทมาเป็นประตูได้ ขณะที่ลูกทีมของอันเชลอตติกลับต้องการโอกาสจะแจ้งเพียงแค่ครั้งเดียวจากวินิซิอุสจูเนียร์เพื่อทำประตูโทนแสนสำคัญของเกมนี้ อองลีกล่าวในฐานะผู้บรรยายพิเศษว่าผมพูดหลายครั้งแล้วว่าสิ่งที่สำคัญคือการส่งบอลไปซุกก้นตะข่ายให้ได้มาดริดมีแค่หนึ่งครั้งที่ยิงเข้ากรอบและเป็นประตู ส่วนลิเวอร์พูลมีเยอะแยะมาก แต่พวกเขาทำยังไงก็ไม่ผ่านทีโบกูตัวได้สักที จำสิ่งที่ผมพูดในรอบรองชนะเลิศได้ไหม ผู้คนไม่ให้เครดิตที่เขาสมควรได้รับ เขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก และดีกว่าแอนเดอร์สันของแมนซิตี้ และเขาก็แสดงให้เห็นในคืนนี้อีกครั้ง ผมพูดแบบนี้เสมอว่าอย่าพูดอะไรก่อนถึงนัดชิงชนะเลิศเอาชนะเรอัลมาดริด จากนั้นนะคุณก็พูดได้เต็มที่เลยว่ามันเป็นการแก้แค้นหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ถ้าคุณพูดก่อนรอบชิงชนะเลิศน่ะคุณจะต้องชนะเกมนั้นให้ได้สถานเดียว แต่นี่คุณทำไม่ได้ คุณไม่ควรพูด